ดูไข่มุกนะครับ หางานแต่เช้าเลย ก็เป็นปกตินะครับของแพรรี่ด็อก ก็จะคุยหญ้า คือหากินก้านที่เขาชอบนะครับ เขาจะรู้ว่าอันไหนเขาชอบกินเขาก็จะคุยหา นี่นะครับ ก็จะ เลอะเทอะแบบนี้แหละ ก็ต้องคอยเก็บ อ่านี่คือไข่มุก หางานให้พ่อทำ มุก เห็นไหมท่านผู้ชม อาจจะ มืดๆหน่อยนะครับ เต็มโถแล้ว เต็มโถหญ้า กินเก่ง จะเข้าโถไม่ได้แล้ว นานครับ เรียบร้อย แล้วใครจะเก็บเลยทีนี้ บุ๊ก ไอ้มุก นอนเฉย ไอ้มุก ไอ้มุก ใครรื้อหญ้านี่ ฮะ ดู มุก มุกจ๋า มุกกาม มุกกาม ว่าไม่ได้งอน งอนหามาเนี่ย หามาเนี่ย หันมาเนี่ยหันมาเนี่ยหันมาเนี่ยอันนี้อันนี้นี่นี่นะอาจารย์ จ๋า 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 นี่โดนบ่นไม่ได้งอน บ่นไม่ได้งอนฮะ งอนเหรอ ไอ้ใครรื้อหญ้านี่ ใครรื้อหญ้านี่ ใครเก็บเลยทีนี้ ฮะเก็บเองไหม เก็บเองไหม ฮะไข่มุก เก็บเองไหมไม่เคยหรอกไม่เคยเก็บเองหรอกเนี่ยให้พ่อเก็บอย่างเดียวเลย ผงมันที่ไหน อืมไปแล้วครับ อาบน้ำทำงานดีกว่า ไปแล้วครับบ๊ายบายก่อนมุกบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายกล้องเนี้ยบ๊ายบาย